ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ครับถือว่าเป็นโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าจะเป็นนัดสุดท้ายละในเลกแรกครับเราจะทราบกันแล้วว่า1ใน8ทีมที่ดีที่สุดครับที่จะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นทีมไหนบ้างและอันดับที่9ถึง24ที่จะต้องไปเตะเพย์ออฟกันเนี่ยเพื่อหาอีก8ทีมที่ดีที่สุดจะเป็นทีมไหนกันบ้างครับวันนี้เจอกับผมครับเดอะนัทเทพบอลครับแน่นอนว่าวันนี้คัดสรรครับแนวทางฟุตบอลดีๆครับมาฝากพี่ๆทุกท่านหน้าช่อง3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับก็ขอสรุปแนวทางก่อนเลยแล้วกันครับ3ทีมครับที่ได้คัดได้จัดเอามาให้กับพี่ๆหน้าช่องเนี่ยก็ถือว่าผลประกอบการยอดเยี่ยมครับเมื่อวานนี้เข้าเส้นชัยไป2ยกไป1ครับก็ถือว่า happy กันไปครับยินดีกับพี่ๆที่ตามผลงานหน้าช่องด้วยส่วนใครที่อยู่ในบ้านครับก็ยังคงสดชื่นแจ่มใสกันเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้ตระกูล VIP ของนัดเนี่ยวางไว้ทั้งหมด4ตัวครับยกไป2ก็ไม่ได้ไม่เสียครับแล้วก็เข้าวินไปอีก2ตัวก็กำไรเห็นๆครับแล้วก็ชุดอัลบั้ม3เนี่ยโบนัสของเราก็แตกไปอีก1ชุดก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วใครครับที่เป็นคอฟุตบอลเป็นนักลงทุนเหมือนกันครับยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆมาตามฟุตบอลครับมาตามแนวทางของนัดเนี่ยก็เปิดใจครับเพิ่มเพื่อนตรงนี้กันเข้ามาได้เลยครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับอ่ะวันนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปครับวันนี้มี3ทีมที่น่าเรียกเชียร์มาฝากพี่ๆทุกท่านครับคู่แรกครับเราจะไปลุยกันที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของเซลติกสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำครับในมุมมองของนัดนะนัดมองว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะสดชื่นแจ่มใสกว่าเนี่ยอยู่ที่ทางด้านผู้มาเยือนอย่างเซลติกครับแอสตันวิลล่าครับก็อันดับที่9เนาะก็ฟอร์มของพวกเขาเนี่ยผลงานโดยรวมถือว่า drop ไปค่อนข้างเยอะตัวเจ็บก็ยังค่อนข้างรุมเร้าเหมือนกันวันนี้เนี่ยถือว่าแอสตันวิลล่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับแล้วก็เกรดบอลก็ค่อนข้างดีกว่าแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับพวกเขาอยู่อันดับที่9แล้วก็เซลติกอยู่อันดับที่18ดูแล้วเท่าที่พูดมาเนี่ยเหมือนกับแอสตันวิลล่าเองจะค่อนข้างเหนือกว่าทุกมุมแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับวันนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของแรงจูงใจเอาจริงๆก็ยังเป็นแอสตันวิลล่านั่นแหละครับที่แรงจูงใจดีกว่าเพราะว่าวันนี้พวกเขาต้องการ3คะแนนมากๆครับเพื่อเป็นลุ้นติด1ใน8ที่ดีที่สุดแล้วก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติทันทีแต่ว่าสุดท้ายแหมถ้าวัดกันด้วยเรื่องของคุณภาพโดยรวมในช่วงหลังเนี่ยแม้เกรดบอลครับของเซลติกจะดูเป็นรองค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้ยังเสียเปรียบที่รับบทมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ผลงานโดยรวมของพวกเขาค่อนข้างยอดเยี่ยมแล้ววันนี้ แน่นอนครับอันดับ9ถึง24เนี่ยเซลติกต้องการที่จะยื้ออันดับที่ดีที่สุด ใน9ถึง24อยู่แล้วเพราะว่ายังต้องการที่การผ่านเข้าไปเตะเพย์ออฟอีกรอบหนึ่งนะครับก็ยังถือว่าวันนี้ครับเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนแรงจูงใจดีด้วยกันทั้งคู่วันนี้นัดมองว่าถ้าเซลติกจะแพ้จริงครับเต็มที่1เมล็ดครับไม่เกินนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้กัดฟันครับไปที่ทีมเยือนอย่างเซลติกได้เลยครับส่วนคู่ที่2ครับก็เป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับค่ำคืนนี้เนี่ยพวกเขาจะเปิดบ้านครับพบกับทางด้านของอตาลันตาคู่นี้เนี่ยบาร์เซโลนานะครับการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะอยู่อันดับที่2ส่วนอตาลันตาอยู่อันดับที่7วันนี้อตาลันตาแรงจูงใจดีกว่านะเขาต้องการทุกคะแนนมีความสำคัญมากๆครับเพราะวันนี้เนี่ยพวกเขาเองอยู่อันดับที่7ก็ยังจะมีโอกาสที่ จะถ้าวันนี้ไม่มีคะแนนเลยเอาง่ายๆครับ ทีมอื่นเนี่ยยังมีโอกาสที่จะแซงด้วยซ้ำไปเพราะคะแนนเนี่ยไล่เลี่ยกันมากๆแต่สุดท้ายแล้วครับวัดกันด้วยเรื่องของเกรดบอลคุณภาพของตัวนักเตะแม้วันนี้บาร์เซโลนาครับจะเล่นแบบไม่มีแรงกดดันไม่มีอะไรละเพราะว่าเขาการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะมีชุดผู้เล่นผสมผสานบ้างแต่ นาทีนี้ยังดีกว่าจริงครับ2เกมหลังสุดบาร์เซโลนากดไปถึง12ประตูและก็เกมวันนี้เป็นเกมในบ้านด้วยแค่ชนะทุกอย่างก็ถือว่า happy ละเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังเชื่อว่าบาร์เซโลนาดีกว่าครับวันนี้ในบ้านจะเปิดบ้านเบียดคว้าชัยได้เป็นอย่างน้อยครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับจะเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับวันนี้พวกเขาจะเจอกับทางด้านของชัคตาโดเนตวันนี้เนี่ยนัดขอกัดฟันไปที่ชัคตาโดเนตแล้วกันนะครับผมเหตุผลแบบนี้ครับดอร์ทมุนด์เองครับวันนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังอยู่ในอันดับที่ดีที่สุดนะครับอันดับที่9ถึง24ก็ยังมีสิทธิ์ไปลุ้นเตะเพย์ออฟวันนี้ทั้งในเรื่องของเกรดบอลการได้เปรียบที่เล่นในบ้านแม่ดอร์ทมุนด์ก็ยังดีกว่าแต่ผลงานโดยรวมเนี่ยสิครับดอร์ทมุนด์ใน5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยพวกเขาถือว่า drop ไปเยอะมากไม่สามารถชนะใครได้เลยแม้วันนี้เนี่ยโอกาสที่ดอร์ทมุนด์จะชนะในบ้านเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าชัคตาโดเนตเองผลงานไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้ววันนี้ชัคตาโดเนต คือไม่มีโอกาสอะไรละหมดสิทธิ์ละในรายการนี้แต่ว่า พอย้อนกลับไปดูผลงานโดยรวมของพวกเขาเนี่ยแม้จะดูเป็นรองค่อนข้างเยอะครับแต่วันนี้เล่นด้วยศักดิ์ศรีเนี่ยผมมองว่าถ้าจะแพ้วันนี้เต็มที่เบียดไม่ถึงแนวต้านไม่ถึง2เมล็ดอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับนัดกัดฟันครับไปที่ชัคตาโดเนตแล้วกันครับ3ทีมหน้าช่องวันนี้ครับวันนี้ขอเรียกเชียร์ชัคตาโดเนตบาร์เซโลนาและเซลติก FC ครับใครชอบเหมือนกันตามมาได้เลยส่วนตัวการันตีจัดหนักจัดเต็มครับเดี๋ยวเจอกันในบ้านนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ